สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องโดราเอมอนตอนดินแดนเทพนิยายไซอิ๋วกันนะครับ ก้อนหินก้อนหนึ่งได้ถูกฟ้าผ่าลงมา แล้วลิงน้อยตัวหนึ่งก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาจากก้อนหิน ลิงตัวนั้นก็คือซุนหงอคง นิสัยของลิงตัวนี้นั้นเป็นลิงที่ซนมาก ทำให้เพื่อนๆทั้งสองของเขาวิ่งหนี และโดราเอมอนผู้ที่ได้รับบัญชาจากสวรรค์ให้มากำราบอบรมบ่มนิสัยลิงตัวนี้ โดราเอมอนสั่งให้หงอคงลองตีลังกาให้พ้นมือนี้ดูสิ แต่เขาเห็นว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระจึงบินจากไป หงอคงบินไปยังอวกาศและเห็นเสาอะไรกลมๆจึงวาดรูปเล่นลงไป ฉับพลันสิ่งที่วาดลงไปนั้นกลับเป็นมือของโดราเอมอนนั่นเอง แล้วโดราเอมอนก็เอาก้อนหินทับหงอคงเอาไว้เป็นเวลาห้าร้อยปีเพื่อเป็นการลงโทษ จากนั้นโนบิตะที่ฝันกลางวันก็จะตื่นขึ้นท่ามกลางเพื่อนๆที่กำลังซ้อมการแสดงของโรงเรียนเรื่องดินแดนเทพนิยายไซอิ๋ว โนบิตะที่เพิ่งตื่นจากฝันกลางวันก็ขึ้นไปแสดงบนเวทีว่าตัวเองคือหงอคง แต่เปล่าครับโนบิตะเล่นเป็นตัวประกอบชาวบ้านธรรมดาธรรมดาต่างหากล่ะแง่โดราเอมอน ในตอนท้ายของการแสดงโนบิตะสัญญาว่าจะตามหาซุนหงอคงตัวจริงมาให้ได้ โนบิตะกลับมาที่บ้านหาโดราเอมอนไม่เจอเพราะโดราเอมอนกำลังสนุกกับวิดีโอเกมเสมือนจริง โนบิตะจึงนั่ง time machine เดินทางย้อนเวลาไปในปี หกร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเขาได้เห็นซุนหงอคงที่มีหน้าตาคล้ายกับใบหน้าของเขาขี่เมฆผ่านไป และในเวลาต่อมาก็ช่วยเรนเรที่หิวโหยที่เดินอยู่กลางทะเลทราย โดราเอมอนกำลังเล่นเกมเสมือนจริง เมื่อเขาเล่นเกมจบโนบิตะก็กลับมาจาก time machine โนบิตะดีใจที่ได้เห็นหงอคงจึงรีบไปบอกทุกคนให้ตามมาดู ที่ลานสนามเด็กเล่นใจแอนบอกโนบิตะว่าถ้าไม่เจอหงอคงโนบิตะจะต้องให้พวกเขายืมอุปกรณ์พิเศษของโดราเอมอนนะ โนบิตะโดราเอมอนชิซุกะใจแอนซูนิโอะนั่ง time machine ย้อนเวลากลับไปที่เดิม เมื่อมาถึงกลุ่มของโดราเอมอนก็เห็นกองทหารม้าที่ผ่านมาทางนี้ทุกคนจะต้องรีบหลบกันหลังก้อนหิน ต่อมาโดราเอมอนใช้ดาวเทียมและทุกคนก็ได้เห็นพระถังซัมจั๋งแต่ก็ไม่เห็นหงอคงตามที่ตั้งใจไว้ โดราเอมอนจึงใช้เครื่องเล่นเกมเสมือนจริงแล้วให้โนบิตะเข้าไปเล่นจากนั้นก็ออกจากเกมมาปรากฏตัวให้พวกใจแอนเห็น ระหว่างนั้นเหล่าปีศาจที่อยู่ในเกมก็ออกมาจากเครื่อง โนบิตะเล่นใหญ่ในการเป็นไซอิ๋วทำให้พวกใจแอนจับได้ หลังจากแพ้เดิมพันโนบิตะและผองเพื่อนก็กลับบ้าน ใจแอนขอเล่นวิดีโอเกมและกลุ่มก็เริ่มเล่น แต่ในเกมไม่มีปีศาจปรากฏออกมาตลอดทั้งเกมเลย ปีศาจหายไปไหนกันนะ โดราเอมอนบอกว่าอาจมีปัญหาในการทำงาน ใจแอน ชิซุกะและซูนิโอะกลับบ้าน พวกเขาพบว่าบรรยากาศมืดมาก วังเวง น่ากลัวน่ากลัว ในตอนกินข้าวเย็น โนบิตะเห็นว่าพ่อมีเขาและอาหารที่กินก็มีซุปกิ้งก่าร้อนๆ วันรุ่งขึ้นเมื่อพวกเขาซ้อมการแสดงเดคิซุงิกล่าวว่าพระถังซัมจั๋งจะต้องถูกสัตว์ประหลาดกิน กลุ่มโนบิตะต่อต้านเขาบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องราวที่แท้จริง ทำให้เดคิคุงิโกรธและมีเขางอกออกมา เมื่อมีเรื่องเอะอะโวยวายคุณครูของพวกเขามาถึงและเมื่อกลุ่มบ่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ครูก็โกรธและกลายเป็นปีศาจทุกคนรีบวิ่งแจ้นกันกลับบ้านทันที ทันทีที่โนบิตะกลับถึงบ้าน เขาและโดราเอมอนใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่ออกไปสำรวจเมืองและพบอาคารสไตล์จีนขนาดใหญ่ โดราเอมอนก็ตระหนักว่าสัตว์ประหลาดจากเกมออกมาเมื่อพวกเขาเปิดเครื่องทิ้งไว้เมื่อวานนี้ในยุคอดีตทำให้ประวัติศาสตร์เปลี่ยนไป เพื่อจะหยุดสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เพื่อนๆตัดสินใจเดินทางกลับไปแก้ไขสิ่งต่างๆ พวกเขาปลอมตัวเป็นตัวละครในเรื่องไซอิ๋วและเดินทางย้อนเวลากลับไป ทางด้านพระถังซัมจั๋งกับเด็กหนุ่มอีกคนหนึ่งกำลังพักผ่อนอยู่ในวัด ก็มีปีศาจสองตัวและค้างคาวมาโจมตี โนบิตะที่ปลอมตัวเป็นหงอคงก็เอาชนะพวกมันได้ ช่วยพระถังซัมจั๋งเอาไว้ จากนั้นกลุ่มของโดราเอมอนก็ออกเดินทางมุ่งหน้าไปกำจัดปีศาจในทางเดินของพระถังซัมจั๋งกันต่อไป แต่ก็หมดแรงลงจึงตั้งแคมป์กันด้วยแคปซูลตั้งแคมป์และพักผ่อนกันที่นี่ ทางด้านพระถังซัมจั๋งในตอนกลางคืนตื่นขึ้น เขาแอบดูรินเรที่เดินทางมาด้วยกันที่กระซิบกระซาบกับปีศาจแต่พระถังเมินเฉยและผล็อยหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้นฝูงค้างคาวปีศาจพาพระถังซัมจั๋งไปที่ปราสาทโดยที่รินเรหนีไป ใจแอนแนะนำให้โนบิตะไปดูพระถังซัมจั๋งขณะที่ขี่เมฆผ่านไปอดีตโนบิตะก็เห็นหงอคงบินผ่านไป เขาแวะที่โอเอซิสและสังเกตเห็นปราสาทที่ถูกไฟไหม้ จึงลองบินเข้าไปดูแต่ก็ถูกปีศาจพัดโจมตี กลับมาที่ทะเลทรายกลุ่มโดราเอมอนเจอกับเขาเงินทุกคนเอาชนะได้ แต่ชิซุกะก็ถูกลักพาตัวไปโดยปีศาจใต้ดิน โนบิตะสู้กับปีศาจจนโดนพัดออกมาไกล จนมาชนกับเรนเรและกลุ่มโดราเอมอนก็ตามมาเรนเรขอโทษที่พระถังซัมจั๋งถูกจับตัวไปชิซุกะก็ถูกจับไปด้วย เรนเรจึงพาทุกคนเข้าไปในปราสาทไฟ เมื่อใกล้ถึงปราสาทเพื่อนๆทุกคนกลับโดนกับดักทำให้ตกลงไปในหลุมด้านล่างกันหมด ยกเว้นเรนเร พวกโดราเอมอนตื่นขึ้นมาและกลับมาพบกับชิซุกะและพระถังซัมจั๋งกันอีกครั้ง แต่ทุกคนก็ถูกมัดไว้ด้วยเชือก แม้ว่าพระถังซัมจั๋งจะให้อภัยเรนเรซึ่งจริงๆแล้วเป็นลูกชายของนางปีศาจ นางปีศาจก็สั่งให้ราชาปีศาจกินทุกคนโดยเริ่มจากดาราโดราเอมอนเป็นคนแรก อย่างไรก็ตามก่อนที่โดราเอมอนจะจุ่มลงไปในหม้อโดเรโดเรมี่ก็มาช่วยเขา เรนเรก็แอบปล่อยเพื่อนๆทุกคนโนบิตะเข้าต่อสู้กับราชาปีศาจจนท้ายที่สุดก็ใช้กระบองวิเศษยืดตัวแทงราชาปีศาจจนติดเพดานถ้ำเมื่อราชาปีศาจตายเวทมนต์ก็จางหายไปและนางปีศาจก็ตกลงไปในลาวา ขณะที่ภูเขาไฟเริ่มสั่นสะเทือนทุกคนรีบวิ่งหนีออกจากที่นี่จนกระทั่งนึกขึ้นได้ว่าใช้ประตูไปไหนก็ได้นี่นา ประตูพาทุกคนออกมายังดินแดนใกล้เคียงขณะดูภูเขาไฟระเบิดโนบิตะปกปิดตัวตนเดิมของเขาในขณะที่เพื่อนๆอำลาพระถังซัมจั๋งที่มุ่งหน้าไปยังการเดินทางต่อไป เมื่อกลับมาถึงบ้านโนบิตะสงสัยว่าแม่ของเขาจะกลับมาเป็นปกติไหมนะโล่งใจเมื่อแม่ไม่มีเขาเพื่อนๆยิ้มให้โนบิตะและโนบิตะโอบกอดแม่ทุกๆคนก็กลับบ้านกันอย่างมีความสุข